นี่นะครับ นี่ครับหนุ่มๆนะครับ นี่ครับ เรามาแบ่งราคาโควิดนะครับ นะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ นี่ครับ เอามาแบ่งกันราคาเบาๆนะครับ ทุกตัวนะครับ รุ่นเล็กก็ แบ่งนะครับ
เจอก่อย
นี่นะครับ
น้ำกับ18 นาทีอ่ะ
นี่ครับ ไก่รุ่นๆครับใกล้เป็นหนุ่มแล้วนะครับ สนใจก็ทักทายนะครับ
หอยนี้เนาะ
ถอยดี ถอยแล้วก็มันแน่นอ่ะมันแน่น
สองตัวนะครับ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วหนุ่มน้อยสองตัว
เนาะหม้อเนาะหม้อ
นี่นะครับ
ดีมากหม้อนะหม้อเอาละเอาละขอยุ่งละขอยุ่งละ
แต่ยุ่งแล้วนะ
ยุ่งแล้วนะ
อันนี้จะแพ้ละ
นี่นะครับ มีก๋อยหนึ่งตัวนะครับ
ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว
นี่นะครับ
ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
ใครสนใจพ่อไก่ปลาก๋อยนะครับ
ปล่อยมัน
ทักเข้ามาถามได้นะครับ
อันนี้ตอนเอาไปนี่มันอายุประมาณปีหนึ่ง
นี่นะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าก๋อยเนี่ย